พุ่งยื่น หน้าท้องหย่อน ท้องมีลาย เรามีทางลัดสำหรับหน้าท้องที่เรียบเนียน สวัสดีครับ ผมหมอไกรฤทธิ์ ติยกุลนะครับ ศัลยแพทย์ตกแต่ง โรงพยาบาลยันฮีนะครับ การผ่าตัดไขมันหน้าท้องมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกการตัดแบบเล็กหรือว่ามินินะครับ ก็คือการตัดแต่ง ผิวหนังช่วงล่างของหน้าท้องเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีร่วมกับการดูดไขมันบริเวณท้องด้านบนหรือว่าเอวร่วมด้วยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้หน้าท้องส่วนล่างนี่กระชับขึ้น ก็ได้สัดส่วนรูปร่างดีขึ้น การตัดแต่งไขมันแบบที่สองก็คือการแต่งแบบมาตรฐานนะครับ การแต่งแบบมาตรฐานนี่ความจริงก็คล้ายๆกัน เพียงแต่ว่ามันเลาะแล้วก็ตัดมากกว่า เลาะไปถึงด้านบนนะครับ แล้วก็อาจจะต้องเจาะรูสะดือเพื่อให้ดึงผิวหนังออกมาได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ร่วมกับการดูดไขมันร่วมด้วย ซึ่งก็เหมาะกับคนที่ปัญหามากๆนะครับ การผ่าตัดนี่จะทำภายใต้การดมยาสลบนะครับ แล้วก็การผ่าตัดจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการตัดไขมันแบบมาตรฐานนะครับ พอตัดเลาะมากกว่าเดิม แล้วก็เราทำการเย็บซ่อมผิวหนังข้างในด้วย ส่วนใหญ่จะมีการดูดไขมันร่วมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปหลังผ่าตัดนะครับ แนวแผลแล้วก็แผลบริเวณสะดือ ซึ่งสะดืออยู่ที่เดิมนะครับ เพียงแต่เราเจาะรูออกใหม่เฉยๆนะครับรูปนี้ก็เป็นรูปตัวอย่างการผ่าตัดไขมันอีกรายหนึ่งนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าตัดผิวหนังออกไปได้เยอะนะครับ แล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ยก็ได้หน้าท้องที่เรียบ ส่วนรูปนี้ก็เป็นคนไข้ที่ลดน้ำหนักเยอะนะครับ หลังที่ลดน้ำหนักเยอะนี่ผิวหนังจะห้อยเป็นแผ่นเลยครับ การผ่าตัดไขมันหน้าท้องก็จะช่วยได้ หลังผ่าตัดก็จะได้สัดส่วนที่ดีขึ้นมากนะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องผิวหนังห้อยนะครับ สำหรับการผ่าตัดไขมันหน้าท้องเนี่ยเป็นหัตถการที่ได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าหลังผ่าตัดคนไข้ก็จะมีสัดส่วน ที่ดีขึ้น แต่ทว่าหลังผ่าตัดก็ยังมีความจำเป็นต้องกลับไปควบคุมอาหารลดน้ำหนักและก็ออกกำลังกายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ